ผลมวยโลก คู่ที่น่าสนใจล่าสุด คู่แรกเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี โอ ระหว่างโจจอย แชมป์ ดับเบิลยู บี โอ เฉพาะกาลรุ่นเฮฟวีเวท กับทางจางจือเหล่ย ผลปรากฏว่าจางจือเหล่ยช็อกโลกปิดเกมโจจอยในยกที่หก พร้อมกลายเป็นแชมป์เฉพาะกาล รุ่นเฮฟวีเวทคนใหม่ของ ดับเบิลยู บี โอ สำหรับรูปเกมการชก เป็นทางจางจือเหล่ยถล่มหมัดเข้าใส่โจจอยอย่างต่อเนื่อง พอแทบทุกหมัดของจาง ยิงเข้าเบ้าหน้าของทางโจจอยอยู่ตลอด ทำให้แพทย์สนามและกรรมการผู้ห้ามบนเวทีตัดสินใจระงับไฟนี้ลงโดยดีในยกที่หก พร้อมกลายเป็นแชมป์เฉพาะกาล รุ่นเฮฟวีเวทคนใหม่ ของ ดับเบิลยู บี โอ นั่นเอง ส่วนผลมวยที่ญี่ปุ่นคู่ที่น่าสนใจคู่แรก กิงกิโระ ชิเงโอกะ นักชกดาวรุ่งชาวญี่ปุ่น พลาดโดนสวน โดนนับไปในยกแรก ก่อนที่เขาเองจะลุกขึ้นมาทำคะแนนได้ชัดเจน ตั้งแต่กลางยก ก่อนมาได้ลูกซ้ายตัดลำตัว เอาชนะ เค โอ ในยกที่เก้า ต่อทางเลเน่มาร์คเควโต คว้าแชมป์เฉพาะกาล ไอ บี เอฟ รุ่นมินิฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ ที่ว่างไปครองได้สำเร็จ ส่วนคู่ที่สอง เป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาล รุ่นสตรอเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ที่ว่าง ของทางยูไดชิเงโอกะ กับทางวิลเฟโดเมนเดส ผลปรากฏว่ายูไดชิเงโอกะ เอาชนะ เค โอ ไปได้ในยกที่เจ็ด ทำให้กลายเป็นแชมป์เฉพาะกาลรุ่นสตรอเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ที่ว่างไปครอง พร้อมผงาดเป็นว่าที่คู่ชิงแชมป์ไฟบังคับของทางเพชรมณี ซี พี เอฟ แชมป์โลกตัวจริงชาวไทย ที่ถอนตัวจากไฟนี้เพราะป่วยนั่นเอง